งบไม่เกินสี่แสนตัดสดขอสี่ประตูแต่งเต็ม จัดให้ผมหน่อยครับนะเมื่อเช้านี่ลูกค้าโทรเข้ามาหาไอ้เสมนะผมติดตามไอ้เสมเป็น เอฟ ซี ติดตามมาเจ็ดปีแล้ว ผมทำงานโรงงาน เก็บเงินมาเจ็ดปี มีงบไม่เกินสี่แสนอยากได้สี่ประตูแต่งเต็ม ตัดสดเลยครับไอ้เสม แนะนำผมหน่อยครับนะผมเห็นแต่เพื่อนออกพ่อน้องออนิว แม่น้องออนิวนะผมไม่อยากได้เหมือนเขานะผมอยากได้แหวกกูนั้น อยากได้แต่งเต็มกูนั้น แต่ผมมีงบแค่เนี้ยผมมาหาไอ้เสมอ่ะจัดให้ผมหน่อยครับพี่นะมาครับ งบไม่เกินสี่แสนใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาคันนี้ไปตัดสดเหลือสามเก้าเก้า สี่แสนมีเงินทอน
โอ้โหโคตรสุด
อ่าทอนให้เท่าไหร่
หนึ่งพันบาท
ทอนให้พันหนึ่งไปเลย
พี่แม่งโคตรสุดเลยครับ
นี่คือรีโว่สี่ประตูงบไม่เกินสี่แสนเอาแค่ของแต่งนะ แค่ของแต่งนี่เกินราคารถนะครับ
อือหือ
นะเป็นตัว สองจุดสี่ Z Edition หน้า Legender ฝากระโปรงนะโอลายอย่างเทพ สีเทาแลมโบ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องนี่ก็ทำมาเป็นแสนแล้ว เป็นแสนสองแสนแล้ว เป็นไง
โคตรสุดสิครับ
เหมือนได้รถฟรีเลย
ใช่ครับ
เหมือนได้รถฟรีเลยนะเนี่ยเหมือนได้รถฟรีเลยนะไอ้เสมเป็นกำลังใจให้ชอบคนที่ทำมาหากินชอบคนที่เก็บเงิน ชอบคนที่สู้ชีวิตครับ เมื่อคุณขอแบบนี้ผมก็ต้องกล้าให้ครับ เพราะไอ้เสมสนับสนุนคนสู้ชีวิต
โอ้โห
สนับสนุนคนเก็บเงิน เก็บทองทำมาหากิน ไม่จัดไม่ใช่ไอ้เสมครับ ไป
โคตรสุด
อ่านี่คือสี่ประตู
ป๋าเสมนี่สุดยอดเลยครับ
งบไม่เกินสี่แสนจะตัดสดอย่างนั้นเหรอ
ผมนี่ เอฟ ซี ป๋าเสม
ไปที่ไหนมาเขาไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้ครับป๋า
เออ ไม้หลักเท่าไหร่ไม้ห้าหมื่นโล
มาหาป๋าไม่ผิดหวัง
เออ เกียร์ออโต้จอ Android อีก
โอ้โคตรสุดป๋า
เป็นยังไง
เบาะหนังรอบคัน
โอ้โห
ป๋าสุดยอด
เฮ้ยมึงมารีวิวเองเลย <laughs> เออโชว์ไหม
โชว์โชว์ป๋า
อ่างบไม่เกินสี่แสนเป็นไง
โคตรสุดป๋า
มีเงินทอนนะอยากได้อะไรขอเข้ามา ถ้าป๋ามีอ้ายมีอ้ายจัดให้
อยากได้น้องเมียครับป๋า
เออ เดี๋ยวมี ที่นั่งเมียน้องเมียขายไปแล้วคันนั้นนะคันหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เออ
เออ
คือถ้าผมมีอ่ะผมไม่หวงอยู่แล้ว
ไม่หวง
ถ้าผมมีอ่ะอ้ายให้อยู่แล้ว ถ้าอ้ายมีอ้ายให้ เออ ถ้าอ้ายไม่มีอ้ายก็จะเอาคันแพงมาลดให้
ไอหาให้ โอ้โหป๋าโคตรสุด
เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อปีที่แล้วไอ้ตั้งราคาที่เกือบหกแสนคันนี้แต่ว่าเขาสู้ราคาไม่ไหว พอจัดไฟแนนซ์แล้วมันต้องดาวแสนกว่า เออ พอจัดไฟแนนซ์ต้องดาวแสนกว่า ลูกค้าเลยหนีเตลิดเปิดเปิงกันหมดครับ เขาอยากได้อยู่ แต่เขาอยากได้ฟรีดาว
เออ
แต่มาปีนี้นะเราเน้น
เน้นอะไรครับป๋า
เน้นขายขาดทุน <laughs> <laughs> เอ้ย
เออ
เราไม่เอายอดเราเอาเพื่อน เราเอาผู้ติดตาม
เออ
นะขายให้โลกดูแล้วก็ที่สำคัญขายให้โลกจำ
เออ
ต้องจำชื่อเกษมรถซิ่งเอาไว้
โคตรสุด
เอาไปสามเก้าเก้า
อุ้ยป๋าโคตรสุดเลยป๋า
ใครจะผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยรอบนี้และที่สำคัญมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนห้าเดือนแรกผ่อน สองพันห้าร้อย หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่ หกเจ็ดพัน ตลอดสัญญา
โคตรสุดป๋า
อ่าแต่ว่าไอ้ไอ้ผ่อนเนี่ยทำสัญญาให้ไว
อืม
เพราะว่าถ้าคลิปนี้ลงไปรอตัดสดกันเพียบ
อืม
เอกสารใครดูอยู่รีบเตรียมยีบยื่นให้พร้อมเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันคนตัดสดเพราะถ้าราคานี้นะดีไม่ดีเต็นท์รถนี่มาตัดสดเอาไปขายเองนะป๋าจัดให้ครับนะเอาอย่าให้เสียงบไปเกินสี่แสนแต่งเต็มแค่ห้องเครื่องของแต่งเนี่ยเกินราคารถแล้วพิมพ์คำว่าสุดสุดมันสุดยอดเลยดีครับไอเสมรถซิ่งฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าอยากได้อะไรติดปัญหาอะไรเจอที่ใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวไอเสมมาจัดให้ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า